เอาครับพี่น้องผมสวัสดีครับกับคุณพ่อสนองพี่น้องผมเงียขี้ไก่เดียนเป็นฟ้าครึมครึมคุณพ่ออยากใส่เบ็ดแม่นบ่หมานกบแล้วก็อยากใส่เบ็ดป่า คนบ่จักพ่อแนวนี่เฮ็ดบ้ามียอหยันแล้วก็เมียบเต็ง คือได้แล้วก็บ่ยอมเศร้าเอาเปรียบตลอดใส่ลงไป
เดี๋ยวอีกก็นะ
เพิ่นว่าใส่จมขี้ดินแม่นบ่เงียไอ้นี่ปลาดุกกินดีเด้ ได้ยินแต่ผ่านถือว่าดอกว่าก็แล้วแต่เจ้าแล้วสิใส่แนวใด
เดี๋ยวก็ว่านี่
อืม แต่เก่าขี้ไก่เดียนแม่นเฮือพี่น้องว่าแม่นบ่ครับก็บอกกันมาเด้อครับเด้อจังซั่นตัว
ไปแล้ว
หลังแรกพี่น้องผมมา หลังที่สองตัวท่ามกลางบรรยากาศบ้ามีเขาก็ตัดหญ้าแล้วพี่น้อง เขาก็ตัดหญ้าแล้วให้ย่างมอนๆเลยพ่อใหญ่สนอง ปฏิบัติบ้ามีมาหยังคือบ่เฮ็ด ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมกับ YouTube ช่องอีสานบ้านกูเองเฮียแตกเฮียเตียน หามองให้พ่อใหญ่สนองใส่เบ็ดโกโก้พี่น้องผมเช้านี้อากาศมันเป็นแบบนี้ขมุกขมัวครึมๆเนาะพี่น้องเนาะบ้ามีคาดคิดว่าปลาน่าจะกินดีเงี้ยขี้ไก่เดียน ไปสอบถามผู้หูมาแล้วผ่านทื่อกันบ่ตัวกันอีก เอา ดึกลงไปคุณพ่อ เว้ยเอาดีปานนั้นอยู่บ่เย็นนี่ พี่หากะล่าขี้ไก่เดียนเพิ่นว่าปักลงไปยังใดก็ได้ดิ ครับ ไป พูดมันดีนาวๆอยู่หั่นแหละ เสียบติดขี้ดินติดขี้ดินไว้เลยซั่นเงี้ยเฮาพี่น้อง
พ่อ
เอามันออกอยู่บ่ออกนะ
พ่อ
พอ ใส่ไปโลดหลังละตัวขี้ไก่เดียนพี่น้องผม ขี้ไก่เดียนล้วนๆเนาะครับเนาะเหี้ยเฮาก็ได้
มัน
เอาเบิ่งการเสียบของคุณพ่อสนองจักสองสามทบได้เลยล่ะ ปลาซิวเอาไปกินเบิดว่าเป็นสาดโอ้ยเหี้ยแนวนี้ปลาดุกพี่น้อง บ้ามีการันตีหน้าย่ายเกาะมีถูกปลาปลาสลิดปลาดุกปลานิ่นปลาคอปลาเข็งพี่น้องผมมีแตะเมียใหญ่ๆพี่น้องท่านใดที่ถามว่าขี้ไก่เดียนมามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเฮียขี้ไก่เดียนเฮามาแล้ว
ว่านี่
ปลานี่ปลานั่นอยู่บ่เย็นนี่ อ่าใส่เบ็ดปลาหยาก็ใส่เบ็ดกบบัดนี้คุณพ่อเจ้าสิโพดสิโพดโลดินี่หมานแล้วก็หมานเลยติมันสิมาเฮ็ดอีหยังกันก็ดอกก็ได้ ใส่จักหลังมึงกันเลยนี่ ใส่ยากกว่านั้นบ่
ไปแล้ว
มาเสียบมานี่ เสียบมานี่
นี่เดี๋ยว
เว้ยก็ดึกเอาโลดแล้วเนาะเบิ่งข่อยสิใส่ให้เบิ่ง หลังนี้ข่อยต้องมาน อืม เสียบลงไปสองสามถอดเรื่องของข่อย
สามถอด
อืม นะ บ้ามีดึกมันพี่น้อง ใส่ยากบ้ามีเงินตายนี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสไตล์บ้ามีใส่เบ็ดปลาอยู่หน้าเขาใส่แนวใดนี่จุ่มลงไปพี่น้องผมเสียบพ่อพี่น้องผมนี่แล้วเหรอที่ของบ้ามี ไป ส่วนเจ้าสิพิถีพิถันยังไงข่อยบ่ฮู้เอาตามใจเจ้าครับพี่น้องผม มาเบิ่งพี่น้องหลังจาก หลังจากที่เพิ่นมานแล้ว เพิ่นบอกว่าไป ตัดหญ้าซื่อๆเสียเวลาใส่เบ็ดปลาไปนำว่าซั่นจริงๆบ้าวมีฮู้ ฮู้ความคิดพ่อใหญ่อันนี้ว่าคิดอีหยังอยู่ อยากยออยากหยันเฮา อยากเมียบเต็งเฮาพี่น้องผมก็ตามใจพี่น้องผมขอให้เราหมาน ครับผมบรรยากาศแนวนี้พี่น้องผมอ่ะไป เมื่อเราใส่กินปุ๊บถือปั๊บเด้แต่เก้าขี้ไก่เดียน ใส่ปุ๊บถือปั๊บพี่น้องผม
ยึกไปอีกแล้ว
ครับผม
ไป
ไป ไปพี่น้องผม เดี๋ยวเราจังมาเอาเขียงตัดหญ้าตัดเหยื่อเฮา โอ้เฮ็ดมองไปแล้วบ่ยัน บื้ยมาตรฐานครับพี่น้องผม เฮ็ดมองไว้แล้วเหี้ยร้อยเหี้ยใดนี่ก็สบายดีสั่นคะแนวนี่ เดี๋ยวก็สิหาเหี้ยร้อยมาดึกมันคันวางซั่น ใส่ฟังเดียวนะครับเนาะใส่ฟังเดียว ฟ้าครึ้มอากาศดีคุณพ่อว่าหาปลาไปต้มก่อนว่าซั่น
หามัน
ครับผม
หามันกิน
หามันกินพี่น้อง
หามันหมัน
อุ้ยปลาหน้าใหญ่กว่าหลายกระดอกหน้าใหญ่กว่าบ่มีปลาหมองอื่นก็บ่มีแล้วคุณพ่อเอ้ย
ไปแล้ว
ไป
ต่อ
ครับผมโอ้สไตล์เพิ่นใส่ลอยๆทั่วนี่ไหม ใส่ที่ๆเลยครับ มันบ่กินหลังหนึ่งมันก็กินหลังหนึ่งเนาะครับทฤษฎีของพ่อใหญ่สนองว่าว่า ครับผม
กินเลยสิ
ครับ พ่อใหญ่สนองว่าบ่กินหลังหนึ่งก็กินหลังหนึ่งว่าซั่น เขากระทวกเลยเด้อพี่น้องเด้อออกห่วงออกห้างกันไปแล้วพี่น้องผมเอา ดึกมัน
ดึกมัน
อ่ะเรียบร้อยพี่น้องผม
ผ่านไปอีกแล้ว
ผ่านไปอีกแล้วเขาออกห่วงออกข้างทางยโสธรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาก็ตัดหญ้ากันบานนี่ บ้ามีดึกเอาให้พ่อเชน้องเลยว่าคนนุ่มนะกับพวกเงินใดเงินเดือนผู้เฒ่าเนี่ยไปสีแข็งแรงก็กันเพราะว่าเราบ่แม่นป๋าฉัดสายเป๋เนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่สนอง พ่อใหญ่สอสนอง สอสนองสายเบรกสายเบรกเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ
อีกแล้วครับ
เป็นจังไดพี่น้องผมสุดยอด เอา เสียบต่อเลย
ต่อ
ครับ มักอ่าขี่กี่เดียนอยู่เขินเขินขี่ดินแม่นว่าสไตล์เจ้า มักไผมักมันบ่บ่ได้ว่ากันเด้
จมอยู่ดิ
แต่สไตล์ผ่านทื่อเราแนะนำข่อยเราว่าติดขี้ดินออกว่าแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเจ้ามานอยู่แล้วเราข่อยบ่ซีเรียสดอก ว่าแต่ออบุญว่ามาขวางเจ้า คันออบุญเฮาต้องยอม คันออบุญต้องยอมพี่น้องผม ไป ลุยต่อพี่น้องผม ข่อยสิเอาเงี้ยร้อยมาใส่เฮ็ดมองดีปานนี่บ่เงี้ยใส่เงี้ยร้อยบ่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 ได้เด้อพี่น้อง เอาไป เดี๋ยวเราจังมายามกันพี่น้องผมตัดหญ้าแล้วก็มายามพี่น้องว่าซั่นก็สวยๆมายามเนาะครับเนาะ สวยๆมายาม มีแต่ปลาน่ะถือยาอื่นบ่ถือดอกคันจมน้ำ งูก็บ่กินขี้ไก่เดียนนะ
บ้านที่ไว้ทางไหนนะ
จักครับ ไปหามื้อเช้าก็บ่พอ แปลกใจชิบหายเลย
ไม่ติด ท่านเห็น
เวิ้มกระเทือกแล้วเนาะตัดหญ้าหาบ่ เอาหลังต่อไปพี่น้องผม ทักทงทักเตียได้เบิดครับขอให้มันเข้าเนาะครับเนาะขอให้มันเข้า นี่แหละครับผม พอเขาถอกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดูดีขึ้นมาพี่น้องมื้อเช้านี่ขึ้นก้อนนี่บ้ามีเลยว่าเอ๊ะมันจังใดเนาะพี่น้องเนาะ มันจังใดมันจังใดสันดี เดี๋ยว ขออนุญาตใส่เบ็ดแป๊บหนึ่งแล้วสิดึกยามลงไปพี่น้องพูดละทางพูดละเอาให้มันสุดพี่น้องผมมื้อนี้จังสิเขาเมื่อในบ้านเนาะครับเนาะ ระหว่างนี้เฮาก็ชมอ่าบรรยากาศทางท้องทุ่งนาอันสวยงามไปก่อนพี่น้องผมเบิ่งเพิ่นใส่เบ็ดให้มันแล้วก่อนไปพี่น้อง หลังนี้เป็นจังไดโอ้ โอ้พี่น้องบ่ธรรมดา
ไปหมดได้บ่
เบิดเลยครับเบิดเบ็ดกับเบิด บ่ซีเรียส ขี่ไก่เดียนเก่าให้เบิดเลย รอบเดียวจบครับคันคนหมานเฮ็ดจังไดก็สิหมานมั้งพ่อใหญ่น้องอยากได้เป็นร้อยหลังพุ่นบ่ยัน โอ้ยบ่ฝีมือ
เอาหอบพ่วงหวัง
ร้อยหลังมันต้องใส่ยามมื้อแลงอันนี้เฮาเสิร์ฟเบิ่งยามมื้อเช้าต่างเบิ่งว่ามันสิมีปลาดุกมากินบ่ปลาเข็งมากินบ่อันปลาควาน่ะบ้ามีบ่ค่อยคิดดอกมัน มันสู้ปลาดุกบ่ได้
คอมันต้อง
อืมข่อยสังเกตปลาดุกมันลอยลายอยู่นั่นนะก็เลยคิดว่าเออ
ปลาคออันตรงนี้อร่อย
แม่น อยากปิ้งปลาดุกอยากลาบปลาดุกมันก็จำเป็นแล้วเนาะ ต้องตัดออกดิพี่น้องจำได้บ่ครับมองนี่คือมองหยังเอาบ้ามีให้เบิ่งชัดๆอีกทีนึง พี่น้องท่านใดบัก หมื่นบักแสนวิวของพี่น้องถ้าบ่ได้พี่ได้น้อง ได้บ้ามีนกเป็ดชุดนี้บ้ามีว่าตายคอรอพี่น้องบ่ยั่งแท้ เนาะครับเนาะพี่น้องยังจำได้แม่นบ่ครับนี่ บ่พอดีมือน้ำท่วมพี่น้องบ่พอดีมือน้ำท่วม ไปแล้วดิบาทนี้ หลังจากบ่แล้ว ที่บ้ามีได้จัดการอ่า ที่บ้ามีได้จัดการงูเขียวอยู่หมองหันเด้อครับเด้อนั่น งูเขียวเฮา อยู่ช่วงกลางบ้ามีมาเบิ้งห้างแม่นบ่ครับบ้ามีมาเบิ้งห้างห้องจิบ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 อยู่บริเวณจังสิบ้ามีก็ลงไปเลยพี่น้องยางผ้าค่อยๆยางเรียบบ่ได้ยางแห้งค่อยๆยางยางยางนํไปไปพ่ออยู่ช่วงพุ่นพี่น้องไปพ่ออยู่ช่วงเขาต่ำๆนั่น ไปพ่อบาดนี้ นกเป็ดเป็นหยังคือเฝ้าไปแท้ว่าซั่นบ้ามีเห็นลูกมันแม่แม่มันก็บ่ได้ย่านบ้ามีดอกพาลูกลอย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 มันมีสองตัวที่ซ่ากว่าหมู่บาดตามที่พี่น้องเห็นในคลิปแม่นบ่ครับ บาดนี้บ้ามีไปเบิ่งอีหยังเขียวๆรวยลายรวยลายตัวท่อด้ามผ้านี่พี่น้องรวยลายรวยลายน้ำลูกนกเป็ดจ้องแล้วก็รวยลายรวยลายรวยลายจ้องบาดนี้จังหวะมันสิฉกแม่นบ่ดึงหางตีท่อนแล้วพี่น้อง ตี บ่จงเลยขั้นสันบ่รอด จบเกียร์อนุโมทนาสาธุพี่น้องผมบ่อยฟังซื่อๆดอกเนาะครับเนาะเอา ไปกันต่อเลี้ยวเยอะหลังคุณพ่อ สีหลังไป สีหลังมันมันสีหลังเฮงเฮง มันปลาดุกหลายกว่าว่านั่นปลาดุกออกมาจากสาเพิ่นพี่น้องเบ้าอีตอนน้ำท่วมนั่นเพิ่นบอกเลยว่าเพิ่นลงปลาดุกหลายพันมากๆบ้านแต่ละตัวมันด้ามผ้าแล้วนั่นนะมันสิลงมาใส่แม่นว่าคุณพ่อปลาดุกมันมักแนวนี้เด้
ลงมาให้แน่
แม่น เฮาก็มาเบิ่งกันแล้วมันสิแม่นบ่แม่นก็ได้ฟ้ามันครึ้มอยู่ มันบ่ทันฮ้อนปลาบ่ทันสิอยู่ห่มดอก
โตเลย
ครับผม
สุดเบาถือกันนะ
ครับ
จมดินกันนะ
จมดินครับผมสูตรผ่านเธอนี่แมบขี้ดินมับหลวดพี่น้องลงเทียไปยามเบ็ดน้ำผ่านถือเกินว่าถือคู่หลังเรียนมันแมบหลาย
เนี่ยบ่เอ็นเอาเด็ก
อืม อ่ะหลังสุดท้ายได้ผ่านไปพี่น้องผม กะถามมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะบาทที่นี่เอาบรรยากาศดีๆใส่เบ็ดยามมื้อเช้าฟ้าครึมๆจักหน่อยพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกแข้งกำลังใจทุกการติดการตามทุกการบ่ขามโฆษณาหักแพงเสมอมันเสมอมันเครือเก่าขันบ่มีพี่บ่มีน้องบ้าวมีกับทีมงานอยู่บ่ได้พี่น้องผมแต่ว่ากะ เดี๋ยวสิมีเสื้อร์ไผ่ให้เบิ่งเรื่องหยัง ด้วยชู้จับการจับเชียร์เต้าพวกเฮากับพยายามเฮ็ดให้ได้พี่น้องผมถ้าเบิ่งคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปน้องคุณพ่อ ครับผม ไปเอาเบิ่งหลังนี่พ่อได้ไอ้นี่สุดท้ายก็อยู่ที่เบ็ด ตัวใหญ่ๆในแม่ปลาดุกล้วนๆ